ดับเบิลยู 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 boxoftool dot com ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด หก แปด หก เจ็ด ห้า นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะลองเครื่องปั่นไฟ KEMAGE นะฮะ เครื่องปั่นไฟตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สี่ จังหวะนะครับ หนึ่ง กิโลวัตต์นะฮะ ไม่ต้องผสม auto loop นะฮะทำให้สะดวกง่ายต่อการใช้งาน และที่สำคัญเนี่ยเป็นระบบอินเวอร์เตอร์ด้วยนะฮะ ทำให้กระแสไฟเนี่ยนิ่งนะครับ แล้วก็ยังมีที่จับนะฮะ พกพาได้สะดวกสาย camping สาย food truck นะฮะ หรือใช้งานตามเรือกสวนไร่นานี่สบายมากเลยฮะ น้ำหนักเบานะครับ วิธีการสตาร์ท หมุนนี้มาที่ on นะฮะ แล้วก็ สวิตช์มาที่ on นะฮะ สตาร์ทครั้งแรกเราก็ดึงโช้คหน่อย พอเราสตาร์ทเสร็จแล้วเนี่ย โดยใช้เชือกดึงตรงนี้นะครับ พอเราสตาร์ทเสร็จแล้วเนี่ย เครื่องติดปั๊บ เราก็จะดันโช้คกลับ เครื่องก็จะทำงานตามปกตินะฮะ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูนะครับ อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เครื่องสตาร์ทติดตามปกตินะฮะ แม็กยกเลย อ่า นี่ยกง่ายนะครับ สบายมากนะฮะ อ่าวาง ครับ ใช้งานง่ายนะครับ